สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อยุธยาเนาะตอนตีสามครึ่งแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนเก็บบรรยากาศรถไฟ เที่ยวขาร่องนะฮะที่จะเข้ากรุงเทพจากสายเหนือสายอีสานกัน อ่ะเดี๋ยวไปดูว่ามีขบวนไหนบ้างนะฮะ อันนี้ก็เป็นแผนที่เที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะ นี่นะครับผมวัดมหาธาตุวัดพระรามตลาดน้ำนะฮะ ตอนนี้ผมมาเที่ยวผมก็ยังไม่ครบนะครับผม ก็ไว้เดี๋ยวไปปลายปีให้อากาศมันเย็นหน่อย มาตอนเมษาหน้าร้อน <laughs> ไม่สู้เลยฮะ อ่ะนี่ใครสนใจนะครับผมเที่ยวแบบ one day trip มาเช้าเย็นกลับนะฮะ ขบวนรถเร็วเที่ยวขาร่องนะฮะสายเหนือขบวนหนึ่งศูนย์แปด ต้นทางเด่นชัย ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ตอนนี้ตีสามสี่สิบสองนาทีนะครับผม
โปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของสัมภาระของท่านให้
รถจากหมายเลขสี่หนึ่งสองศูนย์นะฮะ
ครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Ayutthaya Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you. Thank you.
โปรดทราบทางสถานีอยุธยามีการปล่อยขบวนรถเร็วเที่ยวล่องสายเหนือหมายเลขศูนย์แปดออกจากสถานีอยุธยาแล้วนะครับ ออกจากสถานีอยุธยาไปแล้วอยู่รถโดยสารที่สถานีรังสิตเป็นสถานีต่อไปครับ ที่นี่สถานีอยุธยาขอบคุณครับ
ตีสามสี่สิบห้านาทีนะครับผมรถเร็วหนึ่งศูนย์แปด เด่นชัยปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะก็แน่นอนนะครับผม ผู้โดยสารก็ อ่ามีนะครับผม สายอีสานนี่ยิ่งแล้วเลยนะฮะ ประชาชนเดินทางกลับเข้ามาทำงานกันนะครับเพราะว่าหยุดยาว ก็เลยจะคึกคักกันหน่อยช่วงนี้ ขบวนที่จะเข้าอยุธยาในชานชาลาที่สามนะฮะ เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สองสี่รถนอนปรับอากาศนะครับผมอีสานวัฒนา ต้นทางอุบลราชธานีปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ตอนนี้ตีสามห้าสิบแปดนาทีนะฮะ ก็จะเข้าจอด ส่งผู้โดยสารที่อยุธยานะฮะ ขบวนนี้เป็นรถนอนนะครับผมจึงจะไม่มี ผู้โดยสาร ขึ้นขบวนรถที่อยุธยานะฮะ วันนี้สายอีสานนี้ค่อนข้างหนาแน่นนะครับผมแต่ ชั้นหนึ่งว่างนะฮะดูจากตั๋วที่โคราชมากรุงเทพนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
ห้าสองสามสี่นะครับผม
Attention please. Welcome to Ayutthaya Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway.
สายตะวันออกเฉียงเหนือที่สองสี่ออกจากสถานีอยุธยาไปแล้วอยู่ส่งสารที่สถานีรังสิตเป็นสถานีต่อไปครับที่นี่สถานีอยุธยาขอบคุณครับ
ก็เป็นการเร่งเครื่องของ คิว ซี นะครับผมรถจักรอุลตร้าแมน รถรุ่นนี้นะฮะ จีนทั้งขบวนนะครับผมตู้ก็จีน รถจักรก็จีนนะครับ ก็เป็นรถนอน ซี เอ็น อาร์ นะฮะปรับอากาศทั้งขบวน อ่าสถานีต่อไปจอดรังสิตดอนเมือง
เข้าสู่สถานีอยุธยา เป็นขบวนรถด่วนเลขที่ ห้า สอง ต้นทางจากสถานีเชียงใหม่ ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
อ่ารถด่วนที่ห้าสิบสองนะฮะ ต้นทางเชียงใหม่ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ตีสี่สิบสี่นาทีเนี่ยเข้าจอดที่อยุธยา
โปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Ayutthaya Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again.
ออกจากสถานีอยุธยาแล้วนะครับ ออกจากสถานีอยุธยาไปแล้วอยู่ในส่งสารที่สถานีรังสิตเป็นสถานีต่อไปครับ ที่นี่สถานีอยุธยาขอบคุณครับ
Attention please. The arriving train is a special express train number two six from Nong Khai to Krung Thep Aphiwat. Passengers are traveling on this train.
โปรดระวังความปลอดภัยด้วยนะครับ อีกสักค
ขบวน
ที่สองหกนะฮะ
ขบวนเที่ยวร่องขบวนต่อไปนะครับผมเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สองหก อีสานมัคคานะฮะ ต้นทางสถานีหนองคายปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ขบวนนี้เป็นรถนอน ซี เอ็น อาร์ นะฮะ ขบวนเดียวของสายหนองคายนะครับผม เขาจอดในชานชาลาที่สามนะฮะ ตีสี่ยี่สิบสามนาทีนะทุกคนนะ ไฟของรถจักรอุลตร้าแมนนี่มันจ้าจริงๆ
โปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Ayutthaya Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates.
ก็ขบวนรถจะออกได้ตอนตีสี่สามสิบสามนะทุกคนนะ ก็ตอนนี้ ตีสี่ยี่สิบหกก็ต้องรอเวลาออกจากอยุธยานะครับผม นี่นะฮะตีสี่ยี่สิบเจ็ดละ ประมาณห้านาที ก็เจ้าหน้าที่จะปล่อยขบวนรถออกตามเวลานะฮะ จะไม่ปล่อยก่อนนะครับผมเผื่อมีผู้โดยสารมาขึ้นทีหลังเนี่ย อ่า มันก็จะเหมือนกับ ผิดระเบียบไปอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวก็จะเป็นประเด็นดราม่ากันอีกนะครับ ว่าเอ้ยรถไฟออกก่อนเวลานะฮะ อะไรแบบนี้ อ่า ตอนนี้ตีสี่สามสิบสามแล้วทุกคนนะ ก็ที่เหลือก็อยู่ที่นายสถานีละ อ่า ท้ายขบวนให้สัญญาณแล้วนะครับ
โปรดทราบที่ทางสถานีอยุธยาให้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษรถนอนสมุทรการอีสานประกาศเที่ยวล่องสายด่วนทีเดียวที่สองหกออกจากสถานีอยุธยาแล้วนะครับ ออกจากสถานีอยุธยาไปแล้วหยุดส่งสารที่สถานีรังสิตเป็นสถานีต่อไปครับที่นี่สถานีอยุธยาขอบคุณครับ
รถจักรเป็นหมายเลขห้าสองสี่เจ็ดนะครับผมเป็นล็อตที่สาม พอเที่ยวกลับนะฮะตู้นอนชั้นหนึ่งจะมาอยู่ทางด้านหน้าแทนนะฮะ ถ้าเที่ยวขึ้นนะครับผมตู้นอนชั้นหนึ่งจะอยู่ด้านท้ายสุดเลย แต่ ภายในขบวนรถค่อนข้างเงียบนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า เสียงรถจักรอาจจะไม่ถึงนะครับผมเข้าไม่ถึงห้องส่วนตัวก็ได้นะฮะ ตีสี่ครึ่งนะครับผมตู้เสบียงก็เปิดนะฮะ แต่ก็ ยังไม่มีใครไปใช้บริการนะครับ สถานีต่อไปรังสิตดอนเมืองปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ
เป็นขบวนรถเร็วเลขที่หนึ่งสามสี่ต้นทางจากสถานีหนองคายปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
สวัสดีครับอีกสักครู่ขบวนรถเร็วเที่ยวรอบสายตะวันออกเฉียงเหนือคันที่หนึ่งสามสี่เดินรถโดยสารจากสถานีทางสถานีหนองคายไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จะเข้าเทียบในชานชาลาที่สามครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากด้วยครับ
อ่าตีสี่สี่สิบหกนะครับผมล่าช้าไปแบบกว่าสี่สิบกว่านาทีนะฮะ โอ้ผู้โดยสารเยอะอะ
โปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยาก่อน